พ่อเสียแล้วจ้า พ่อเสียแล้วจ้า
นั่นพ่อพวกมันเสียเลยนะ มันไม่เสียใจกันเลยเหรอวะ
ใช่เจ๊ ฉันก็เพิ่งกลับมาจากวัดอ่ะ ในงานนี่นะ เปิดแต่เพลงลูกทุ่งหมอลำทำเอาฉันอะอดเต้นตามไม่ได้เลย
สงสัยคงอยากได้มรดก
นั่นน่ะสิเจ๊ คนอะไร พ่อเสียทั้งคนเต้นรอบหมู่บ้าน สงสารก็แต่ลุงตุ๋ย เขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าเขาจากไปเนี่ย ลูกเขาดีใจแค่ไหนเนี่ย
นั่นสิ อุตส่าห์สู้กับโรคร้ายมาตั้งนาน
โอ้ย นั่นไงเจ๊ เป็นอย่างที่เจ๊พูดจริงๆด้วยอ่ะ พวกนั้นเอาสมบัติพ่อมาขายกินน่ะโอ้
ขอโทษนะคะกำลังพูดถึงพวกเราอยู่หรือเปล่าคะ
ใช่ ก็มันอดไม่ได้นี่นา จะสงสารก็แต่ลุงตุ๋ย ที่มีลูกแบบพวกแก
จะสงสารคุณพ่อไปทำไมคะ คุณพ่อท่านอะไปดีมีความสุขแล้ว ท่านหมดห่วงแล้วค่ะ
ก็สงสารที่มีลูกๆแบบพวกแกไง เอาสมบัติพ่อมาขายกินนะสิ
ฮะ เข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้วนะคะ
ก็เห็นอยู่ทนโทษว่าทำสัญญาซื้อขายกันน่ะ คงรอเวลานี้มานานแล้วล่ะสิ พวกลูกทร
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะคะ
ยิ้ม ยิ้ม
พอพูดแทงใจดำหน่อย ก็ทำเป็นโมโหกลบเกลื่อน เสียใจแทนลุงตุ๋ยจริงๆ
คุณลุงเขาไม่เสียใจหรอกค่ะ แต่กลับกลายเป็นเขาจะดีใจด้วยซ้ำที่ลูกเขาไม่ร้องไห้เสียใจเลย
หมายความว่าไง
10 ล้านใช่ไหมครับที่ผมจะได้อะ
ใช่ค่ะ เพราะคุณลุงทำไว้ก่อนหน้าที่จะตรวจเจอโรคร้าย แต่ จะได้รับก็ต่อเมื่อ คุณลุงไม่มีชีวิตอยู่แล้ว แล้วคนที่จะได้รับก็คือ ลูกๆของคุณลุงทั้งสองคนค่ะ
โอเคครับ ผมสบายใจแล้ว ลูกๆไม่ต้องเป็นห่วงนะ ถึงพ่อไม่อยู่ ลูกๆก็ยังมีเงินใช้ไม่ลำบาก
หนูไม่ได้ต้องการเงิน แต่หนูต้องการพ่อ หนูอยากให้พ่ออยู่กับหนูนานๆอ่ะ
พ่อเองก็ไม่รู้จะอยู่ได้นานอีกเท่าไหร่
พ่อเลิกพูด เลิกทำแบบนี้สักทีได้ไหมคะ พ่อไม่เป็นอะไรหรอก เดี๋ยวพ่อก็หาย
แกก็รู้นี่ ว่าพ่อระยะสุดท้ายแล้ว ตั้งแต่พวกเขารู้เรื่องโรคของผม พวกเขาไม่เคยยิ้มให้กับผมอีกเลย
พ่อ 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 พ่อ
อะไรกัน พ่อแค่เผลอหลับไปแป๊บเดียวเอง
หนูแค่กลัว กลัวว่าพ่อหลับ แล้วพ่อจะไม่ตื่นขึ้นมาอีกอะ
พ่อ พ่อต้องเข้มแข็งนะ หนูเสียแม่ไปแล้วคนหนึ่ง หนูไม่อยากเสียพ่อไปอีกอะ
พ่อเขาสู้มาทั้งชีวิตแล้ว ไม่ให้พ่อพักบ้างเหรอลูก
ทุกครั้งที่ฉันเจอคุณเอ และคุณยิ้ม ไม่มีวันไหนเลยที่เขาไม่เสียน้ำตา
แล้วทำไมตอนนี้ถึงยิ้มได้ล่ะ
ก็เป็นเพราะว่า ไม่ต้องเลี้ยงดูพ่อแก่ๆนั่นแล้วไง
ไม่ใช่ค่ะ แต่เป็นเพราะ คำขอสุดท้ายของคุณลุง
พ่อ พ่ออย่าหลับนะ
นม UHT ตราหมี เพิ่ม DHA และโอเมก้า 3 3 เท่า มีทั้งรสจืดและน้ำผึ้ง อร่อย
ลองเลย
คุณลุงคะ ถ้าคุณลุงไม่ไหวอ่ะ อย่าฝืนเลยนะคะ
ลุงยังไหวอยู่ ห่วงก็แต่ลูก
คุณทั้งสองคะ คุณพ่อท่านทรมานมากเลยนะคะ อย่าทำให้เขาเป็นห่วงอีกเลยค่ะ
แล้วคุณคิดว่าพวกเราไม่ทรมานเหรอคะ ที่ต้องเห็นพ่อเป็นแบบเนี้ย
แต่ถ้าพวกคุณทำแบบนี้ ไม่ยอมปล่อยวาง คุณทั้งสามคนน่ะ จะไม่มีใครหมดห่วงเลยนะคะ แล้วก็จะไม่มีความสุขไปตลอดชีวิต เกิดแก่เจ็บตายอ่ะ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ
พ่อไม่ต้องห่วงพวกเรานะ หนูอะจะดูแลน้องเอง
อยู่กันได้ใช่ไหมลูก แบบนี้พ่อคงหมดห่วงแล้ว
พวกเราสัญญา ว่าถ้าพ่อไม่อยู่ พวกเราจะไม่ร้องไห้ แล้วก็จะไม่เสียใจ
งานศพพ่อ อย่าเปิดเพลงเศร้านะ พ่อชอบเต้น สีดำก็ไม่ต้องใส่ เอาแบบจี๊ดจ๊าดยิ้มเยอะๆ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ พ่อจะคอยดูหนูอยู่ข้างบน เลิกร้องกันได้แล้ว เป็นคำขอสุดท้าย จากพ่อนะ
พ่อ คุณคิดว่าพ่อเขาเสียทั้งคนน่ะเขาจะไม่เสียใจเลยเหรอคะ
<coughs> หนูเอ หนูยิ้ม เจ๊รู้เรื่องหมดแล้วนะ เจ๊อยากจะมาขอโทษอะที่ พูดออกไปแบบนั้นอะ
ขอโทษนะ
พวกเราไม่ได้ไม่เสียใจหรอกนะ เราแค่อยากให้พ่อหมดห่วงอะ
ฮู้ พวกเธอนี่โคตรเข้มแข็งเลยอะได้ใจเจ๊ไปเต็มๆ
เป็นกำลังใจให้นะ
เห็นไหมจ๊ะพ่อ มีคนให้กำลังใจพวกเราเยอะเลย พ่อไม่ต้องห่วงนะ
วงการรถซิ่งทำให้ใครๆก็นำเครื่องยนต์ไป balance กัน การ balance มันคืออะไร มันดียังไงไปดูกันครับ การ balance หมายถึงการรักษาสม